ตามเหมือนว่าเห็นลูกน้อง
ผู้ใดเสียวไฟแขนอีกบ่นี่
ป่วย วันก็ไปเที่ยวบ้านกินยาดองน้ำโมไส้ผงก็มาสามือนี้วันนี้มาอยู่สางน้ำกันกับกัน
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อมีความสุขความเจริญเด้
อย่าได้หัวกันเจ้า
อ
เที่ยวกัน
โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน
เดือนก้นก็อย่าได้เที่ยวเที่ยวเก่าเดือนเก้าเจ้าอย่าได้เที่ยวเด่น
ค่ะขอบคุณค่ะยาย อายุมั่นขวัญยืนนะยาย
กันเอ็นเจ้าจังได้เที่ยวท้องให้เจ้ามาอยู่
ลุงไม่ว่า
อ้อยยามซุ่มเย็นว่ามาเด้อเพื่อนเอ้ย ฝนตกอย่าได้ลงไปหน้าฟ้าห้องอย่าได้หงไปไกลฝนสบไปจังไปจุไปรัวจุนคู่อรุณเดมา มาเกินลูกได้ส่วนมาบ้านที่ข้าในเจ้านอนอยู่เฮือนได้เป็นผู้ได้เป็นยากินข้าวผีให้เจ้าห้ามเจ้ามาให้เจ้าให้เจ้าดื้อ เฮือนมาได้ของเป่าให้เจ้ามา กินข้าวกับกล้วยดองมาให้เจ้ามากินข้าวกับปลาดองปู สูงเพียงคอจะได้หักสูงเพียงหลักอย่าได้คุดอย่าได้มงเงินทองอย่าได้มองเงินทอง อย่าได้เศร้าเก่าเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่น ให้เจ้าได้เป็นผู้ให้เจ้าได้เป็นยา
ไม่แห้งสมัครหยังแต่ได้ที่หนึ่งเด้อ อย่าเอาที่โหลแล้วบัดนี้เอาที่หนึ่ง
ให้เจ้าจำเริ
เออให้มันได้แค่บัด
ญนะ อยู่สวัสดีนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชค โชคให้มาพานพานให้อย่าได้มาเบียดให้เจ้าหายเคราะห์หายภัยเคราะห์เจ้าอย่าได้เห็นเจ็บเจ้าอย่าได้หูให้เจ้าหายพยาธิโรคาให้เจ้ามีเดชานุภาพผ่าแพ้ข้าศึกศัตรู
ครับเชิญแม่เชิญครับเชิญครับ
สัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาวินัสสันตุ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะปัมเหหิสัมปตังสัมปทัง
ครับแม่ขอบคุณครับ
สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังคันตุสัพพทาภาวนาเทวาโหตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจ
ได้ ได้
ขอให้ได้อย่างที่หวังค่ะ
กานันจะยังพลัง
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
อรหันตานันจะเตเสนะละพังคันธา
ขอให้ได้เป็นนายกอบจอุดรนะคะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับผมภาษาอังกฤษ
สัพพโส อิทิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
โอเคขอบคุณมากครับ ครับ
ยันโทปนรโสยะ
พี่ทีมคะ
อ่าเชิญ
ถามณีโชติรโส
ให้มีความสุขความเจริญความทุกข์ขอให้ออกมานะคะ
ยะถาสัพพีติโยวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ
ขอให้มีแต่ความสุขหลังจากนี้ไปค่ะ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิ
ขอบคุณมากครับพี่นินจาครับ
โปกให้แน่นๆ
วา
เนาะ
ทานาสีลิสนิจัง
ได้ประสบความสำเร็จ
โอเคขอบคุณมาก
วุธาปจาโนธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุสาธุสาธุ เอาชัยโยสามครั้งพร้อมกันชัยโย ชัยโย ชัยโย
ทีมงานข้างหลังค่ะทีมงานข้างหลังค่ะจะหันไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนคุณพิธาพิธาหล่อมากเลยนะคะ เมื่อไหร่จะเที่ยวอเมริกาอีกคะ โอ้ ลูกหล่อมากเลยอ่ะอยากให้เที่ยวอเมริกา โอเคอ่าเดี๋ยวนะคะเล็กอ่ะตั้งกล้องอยู่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณพิธาคงจะเป็นลมแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาจากไหนคะเนี่ย
ผมอยู่อุดรนี่แหละครับ
อ้าวเป็นคน
ผมลงนายกอบจ
โยอบจ
ลงเราจะลงนายกอบจพรรคก้าวไกล
อ่าอ๋อจะลงเดือนไหนคะ
ปีนาครับ
ปีหน้าเหรอคะ
เลือกตั้งปีนา
อ๋อ
ผมเคยอยู่นายกหันชัยเป็นรองนายกสมัยนายกหันชัย
อ๋อเป็นอบจ อ่าชื่อชื่ออะไรนะคะ
พระนิสอน
สอนอยู่อุดร เล็กไหนพี่
ไปส่งน้ำ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเลย โอเคค่ะจะเชิญ
เอาครับ
มาเสนอหน่อยหน่อยเราอยู่ไหนกล้องเราอยู่ไหน เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนะ
น้ำน้ำคุณยุหุ่นคันเตรียมไว้
มาจากไหน
ขณะนี้นะคะ คุณพิธามารดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ที่ศาลาประชาคมชุมชนบ้านนาดีค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ก็ต้อง ชุ่มฉ่ำนิดนึง
ครับคุณยายครับ
เ
เขาเป็นอย่างเขาเป็นอย่าง
ย็นเย็นเย็น ว่าเป็นอย่างยายเย็นเย็นเย็นสบาย
ย่านคนล่มเจ็บ
ย่านคนล่ม ทั้งลมทั้งลม เป็นไงยายเจอพิธาแล้วเป็นไงคะ
ฮะ
เจอเจอคุณพิธาแล้วเป็นไงคะยาย
ดีอยู่
ดีอยู่ดีใจมักไหมมักไหม
ชอบ
ชอบ
ชอบแต่แล้วเขาที่แรก
นี่ ไปลงคะแนนให้เราบ่ล่ะ
ลงแล้ว
ได้ขอให้ท่านเป็นนายกให้เรานะคะ
ไม่เจ็บไม่จนครับ เพิ่นว่ามักตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ยกให้พวกเรานะคะ
ครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
เช่นกันครับ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนครับ โอเคนิดหน่อย ครับ
ย่างเอาก็ได้ดอกค่ะมันเจ็บเข่าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข่าสิก็สวย
เอ็นดูเอ็นดูกลัวกลัวคุณพิธาเจ็บเข่าค่ะทุกคนเอ็นดูยายกลัวคุณพิธาเจ็บเข่า
เจ็บเข่าค่ะ ลูกชายแม่เราสิเจ็บเข่าเราสิเข่าก็สวยเราสิเข่าด้าน
เป็นห่วงลูกชายบ่แม่
เป็นห่วงลูกชายค่ะ เป็นห่วงลูกชาย
ขวัญยืนนะครับ
แล้วก็ให้เจ้าเจริญน้ำเด้อให้เจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้เป็นนายใหญ่นายโตเด้อแล้วก็มาดูแลช่วยแม่แม่เด้อ
สุขภาพแข็งแรงครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ผูกแล้วก็ผูกอีก
โอเค
เย็นก็น้ำน้ำเต็มแก้วก็ให้บกเลยค่ะ
ยืนมันก็ปวดหลังเวลาก็
เราอยู่ที่อุดรธานีนะคะ ชุมชนนาดีค่ะ ประชาคมชุมชนนาดี อุดรธานีค่ะ
ขอกำลังใจด้วยนะครับ ครับ
พิธายืนเอาได้เพราะว่าเจ็บหัวเข่ากว่าจะเสร็จนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเอาตอนยืนก็ต้องก้มอยู่ดี จะเจ็บหลังหรือจะเจ็บเข่าเจ็บเข่าดีกว่า เออยังไม่รู้สึกครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปเปลี่ยน
ยายเป็นห่วง
แม่แม่เป็นห่วงนะคะแม่แม่เป็นห่วง กลัวคุณพิธาเจ็บเข่านะคะ อยากบอกให้ลุกขึ้นยืนเนาะ เพื่อนก็ฮักของเพื่อนนะสู
อยู่มั่นขวัญยืนครับสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณยาย ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ครับอยู่มั่นขวัญยืนครับคุณยาย ครับ
วันนี้มาเสื้อลายดอกสีส้มสดใสนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนครับเดี๋ยวค่อยๆพัก
เราเปลี่ยนเดิน
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
จะเร็วกว่า
เอ่อ
มันจะไม่ปวดหัวเข่า
เอ่อจ้าจ้า
หวังดี
จ้า
ลูกเดิน
อ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ได้อยู่ได้อยู่
ครับ
อ๋อไม่ทันเวลาเหรอ
ฮัลโหล
อ่าโอเคนะครับขออนุญาตครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะ ก็ให้ลุกขึ้นยืนนะคะทุกคน
ฮัลโหลครับ เพื่อการกระชับเวลานะครับ อ่านแล้วก็สงน้ำไปเลย อ่าผูกแขนพร้อมกับสงน้ำพร้อมเลย นะครับ
แข็งแรงนะครับ ครับ
ครับนั่นนะครับสงน้ำไปให้ตัวเลยครับสงน้ำได้เป็นเวลาเวลาเป็นหน่อยนะ ครับ
ขอด้วยนะครับ
ตามไปเนาะพ่อเนาะ รถเลยค่ะไอ้รถเลยค่ะเนี่ยพ่อรออยู่
ค่ะขอ
โอ้ยไอ้รัชนกนะคะทุกคนจากบางบอนกรุงเทพนะพ่อโอ้ยมาฮอดอุดรคุณอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าลุงขอบคุณมากจ้า
เป็นบุญเป็นบุญ
อ่าครับ
เป็นบุญที่สุดเลย เป็นบุญที่สุดเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาจากบางบอนกรุงเทพนะคะ
ก็คือเข้าไปแล้วใช่ไหม
ยายกำลังใจช่วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ให้ลูกเป็นนายกนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากขวัญดีนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ที่
สุขภาพแข็งแรงนะยาย
พร้อมด้วยทีมว่าที่ ว่าที่ทีมงานอบจ อุดรธานีครับ ชุมชนนาดีต้องขอบท่านเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้อบอุ่นครับ มีความสุขกันทุกคน ครับทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนมีความสุขนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เป็นความ
หรือเราเราแลกไปอีกครั้ง
ได้ค่ะพี่นำไปก่อนได้เลย
ผู้มาเยี่ยมก็มีความสุข ผู้อยู่ก็มีความสุขนะครับผม เอา
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดกรรมไรที่อยู่ในพวกพวกบ้านเมืองนะลูกนะ
ครับ
ขอให้สมปรารถนา ยายพูดทุกวันเลย เล่าไกลก็พูดทุกวัน
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าคนบางคนเขาว่าก็โกงจะพูดทำไมไม่ชอบมาพูดเลย แม่รักยายหายไปไหนสักพักไม่เห็นหน้า
อ๋ออยู่ตลอดแล้วครับ
ชุมชนบ้านแม่อยู่ที่เนี่ย
จ้าจ้า
เขาเขากำลังจะนั่นนะ เขาจะมาแม่แต่แม่รู้ว่ามาพวกนี้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอขอบคุณมากแม่ขอบคุณมากครับ
เฮงเฮงเฮง
ครับ
ร่ำรำเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอให้เกิน
ขอบคุณนะครับ
ให้เบอร์หนึ่งนะ
โอเค
ไม่ลืมแม่ใส่หลานนะเน่า
ใช่ขอบคุณมากครับ วันวันปีใหม่นะครับ วันปีใหม่ครับ ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับ โอเคโอเคได้ ได้ได้
พี่ใหญ่อยากนั่งพี่ใหญ่อยากนั่ง แม่ใหญ่อยากนั่งแม่ใหญ่อยากอยากรถ
ลูกขอ
แม่ใหญ่อยากรถ
นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปเลยเชิญถ่ายรูปเลย
ต้องไปถ่าย
รูปร่วมกันแล้วก็จะกลับได้
ไม่ได้แล้วใช่ไหมไม่ทันแล้วใช่ไหม
พี่ทิมแม่อยากได้
ครับ
ไม่ได้เด้อเด้อ
ขอบคุณนะครับ
แม่คะ
นะครับ
ห้ามไม่ได้หรอกแม่ห้ามไม่ได้อยากได้
อ่า
อยากได้
ขอบคุณมากครับ
เข้าใจคนแก่เข้าใจเข้าใจคนแก่อยากได้
ขอบคุณนะจ๊ะ
พี่ทิมก็เออนะเห็นคนแก่อยากได้พี่ทิมก็ขัดใจไม่ได้ค่ะ มันก็รักของเพื่อนแล้ว
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
เอ้ยดูหน้าแม่แม่ก็ยิ้มแท้
แกวก็ไม่ได้นะ
ขอให้ได้เป็นนายก
คนลุกสู้เลย
ไม่สู้เลย
คนลุกสู้เลย ไม่ใช่เป็นนายกนะน้ำหนาว
เป็นสิคะเป็น
เป็นด้วย
ต้องเป็นฐานเสียงเรามันเยอะวันนี้ไม่ท้าทายระบบเหรอพี่เอ็ม
ไม่ไม่ท้าทาย
ฐานเสียงเรามันเยอะ
โอ้ยพูดเหมือนเมาเลย
โอ้โห โอเคจ้า ขอบคุณจ้า โอเค
ขอรูปนึงนะคะ ถ่ายก่อนเดี๋ยวโอ้ยเปียกแล้ว โอเคโอเคค่ะ
ก็ฝากอบจอุดรนะคะหน้าด้านหลังนะคะคุณคณินนะคะทุกคน
เรียกขอรูปนึงนายกไปแล้วจ้า ขอขอรูปนึงค่ะเวียเวีย ขอรูปนึงนะคะ
เอาเอาถ่ายรูปถ่ายรูปอพิธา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  พิธานายกพิธานายกพิธานายก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนหันหน้ามา
ถ่ายรูปแล้วกันแม่เดี๋ยวถ่ายรูป จ้าโอ้อีสานไม่ทิ้งนะ อีสานบ่ทิ้งเจ้า
พี่ไปค่ะ
อ๋อบ่ทิ้งบ่ทิ้งบ่ทิ้ง
โอเคขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปข้างในนะ
ถ่ายรูปแข่งกันแข่งกันครับตรงนี้ตรงป้ายครับผม ครับผม
โอเค
นี่ครับพี่ครับ
โอเค
มาแม่กรรมการอ่ะ
นั่งนั่งนั่งก็ได้ครับนั่งเลยจะให้ผู้สูงอายุนั่ง
แม่กรรมการเขาเมื่อไปใช่ล่ะ
เขานั่งตรงไหนล่ะ ยืนดีกว่าเราต้องเตี้ยเราให้เขายืนเราเขายืน
มามามาขยับเข้ามา
อยากให้คนนั่งล่างไหม
เข้ามาอีกครับ
มานั่งข้างหน้าได้นะคะทุกคน
เข้ามาได้หมดครับ
เออเข้าไปให้หมดกันนั่งข้างหน้า เออได้ค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับลูกหลานครับ
เป็นเหรอคะเป็นก็จะไปเกะกะเขา
เห็นไหมเห็นไหม
ลอตเตอรี่ก็บ่มาขายเนาะ ตัวไหนไหนเนาะ
ขอเข้าด้วยค่ะ
ไหนครับ
สามตัว เอ่อดาวศูนย์ได้ไหม
ครับ นี่ได้ครับสสไอ
สส
อ่ะมาค่ะคุณไอซ์
ขอบคุณค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะคะ มีความสุขเยอะๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังทุกประการนะคะ เป็นสสแล้วเป็นสสอีก แล้วก็ให้ไปยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นสสก็เป็นรัฐมนตรีไง
เออตัว
มาค่ะ ไม่ได้ค่ะคนนี้ อันนี้เบนจานิวนะคะ ขอให้อยู่คู่กับเบนจานิวไปนานๆ
เบนจานิวนะคะ
นะคะขอให้
ขอบคุณมากเลย
แคล้วคลาดแคล้วคลาดค่ะทุกคนเขาผูกข้อไม้ข้อมือกันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนินจานิวส์นะคะ
ผูกให้แน่นๆนะคะ ผูกให้แน่นๆอย่าหนีประชาชนไปไหนค่ะ
ขอให้เป็นสื่อที่อยู่เคียงข้างประชาชนไปตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆวันนี้เดินทางมาที่นี่นะคะ อุดรธานีเนาะก็ยังไงขอบคุณมากค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืน
มาคันไหนคะเนี่ยมาคันไหนเนี่ย
คันหลังพี่ทิม
อ๋อมาคันหลังพี่ทิมไป พี่ทิมขึ้นรถแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ขอนแก่นค่ะพี่ทิม